สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาที่ ทุ่งนาป่าอ้อยบ้าน ผาน้อยตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงครับ ชม ข้าวกำลังงามตอนนี้ก็ท้องทุ่งที่มีบรรยากาศดีๆ ร่มรื่นนะครับความเขียวขจีของนาข้าวนาปีครับ พื้นที่ทำการเกษตรที่พี่น้องแบ่งส่วนที่ดินมาปลูกอ้อย แปลงที่สามารถที่จะปลูกอ้อยบริเวณที่เป็นนาดอนนะครับ พื้นที่ที่ทำการเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชปลูกไผ่ ให้น้ำสร้างรายได้ต่อวัน นะครับผลผลิตที่พี่น้องปลูกอ้อยนั่นนะครับแปลงอ้อย ด้านบนโน้นก็จะเป็น ป่ายางพาราครับ พี่น้องก็ทำแบ่งส่วนพื้นที่บางส่วนที่มาทำการเกษตรแบบผสมผสานแล้วก็ปลูกยางพารา ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ใช้พื้นที่ที่เป็นนาดอนบางแปลงนะครับบางพื้นที่ที่สามารถที่จะปลูกอ้อยได้ด้วย ก็พื้นที่ที่เป็นนา แปลงนาเดิมที่เป็นบริเวณนา ที่อุ้มน้ำหน่อยก็จะนำเอาพื้นที่แปลงตัวนี้มาทำเป็นแปลงนานะครับแปลงนาที่ให้ผลผลิต ข้าวเป็นรายปีอยู่แล้วนะครับ การเกษตรที่นำแปลงพื้นที่ข้างบริเวณ แปลงนานะครับมาปลูกมะละกอ ปลูกข้าว แล้วก็ส่วนหนึ่ง ก็ยังเอาพื้นที่ว่างเปล่านะครับเล็กๆน้อยๆ มาทำแปลงอ้อยเสริมบริเวณคันนาด้วยนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็จะมีปลูกมะละกอเพกา ต้นกล้วยนะครับ ที่เป็นแหล่งอุ้มน้ำนะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็จะลงไผ่ครับ ลงพื้นที่ขอบบ่อปลาด้วยการนำไผ่มาปลูกครับ แปลงนาครับ ขอบบ่อปลา ก็จะนำพืชผสมผสานมาปลูกไว้ ไว้ทานนะครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับ แม้กระทั่งสับปะรด ต้นกล้วย กะเพรา ขิงข่าตะไคร้ มาปลูกไว้บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงครับแปลงนา ก็ส่วนหนึ่งก็จะมาทำบ่อปลาครับ บ่อปลานี่เป็นบ่อเดิมที่ขุดไว้ขุดลอกไว้ตั้งหลายปีที่แล้วนะครับ ก็จะนำพื้นที่ตรงนี้มา ขยายพ่อพันธุ์ปลา เลี้ยงปลา กินพืชนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็น น้ำที่สามารถไหลผ่านมาจากน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติได้ นะครับเลี้ยงปลาที่นี่ จับกินปลาที่นี่ได้นะครับ จับขายได้แล้วก็ส่วนหนึ่ง แปลงนาที่ทำไว้เป็นขอบบ่อปลาก็จะปลูกพืชต่างๆนะครับ นี่ครับความอุดมสมบูรณ์ของการอยู่กับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของ บ่อปลา ที่ มีปลาจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้ง การจับปลามาบริโภคจับปลาขายเป็นแหล่งบ่อปลาที่ สามารถที่จะขยายพันธุ์ปลาได้ด้วยครับ อุปกรณ์สำหรับการดักกุ้งครับ ดักกุ้งตรงนี้ก็จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ความเขียวขจีของทุ่งนา แหล่งอาศัยของปลาของปูของกุ้งของหอยกบนะครับ ก็จะอยู่กับธรรมชาติตรงนี้ครับ ใน นามีข้าวมีปลา นะครับมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงนี้ครับ บ่อปลาที่ เลี้ยงปลาได้ทุกชนิดนะครับ ภาพบรรยากาศสวยๆเป็นธรรมชาติเก็บมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ นำตะข่ายมา ดัดแปลงเป็นลอบ นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับการดักปลานะครับจับปลา นะนี่คือภูมิปัญญานะครับ พี่น้องก็ใช้วัสดุตะข่ายและก็ไม้ไผ่ ดัดแปลงเย็บมาเป็นลอบ เพื่อที่จะทำการดักปลาในบริเวณคลอง น้ำห้วยหนองคลองบึงโดยทั่วไปนะครับนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านอีกแบบหนึ่งที่ อยู่กับธรรมชาติ หากินกับธรรมชาติสิ่งไหนที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะครับ ส่วนหนึ่งก็ ความเหนื่อย ความลำบากหรือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง มีโอกาสได้อยู่กับธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยาก กับภาวะเศรษฐกิจโดยปัจจุบันก็จะ แข่งกันนะครับ ขนขวายตาม ในตัวเมืองนะครับซึ่งเป็นการต่อสู้ของชีวิตนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งที่ ต้องบอกว่าไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ต้องเอาตัวเราเนี่ยมาอยู่กับธรรมชาตินะครับเพื่อให้ความสุขกับตัวเราแล้วก็ เรารักในสิ่งที่เราทำ ทำแล้วมีความสุข แบ่งปันหรือว่ามีความสุขที่มีได้มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ด้วยส่วนหนึ่งก็ ทั้งเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งที่เราต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะได้บรรยากาศถึงจะได้ความสุขตรงนั้นมา อยู่ในใจเรา ตรงนั้นคือความสุขที่สามารถสัมผัสได้นะครับทุกคนมีโอกาสทำได้ มีโอกาสได้ สัมผัสหรือว่าอยู่ได้อยู่กับธรรมชาติได้จริงๆนะครับจากการที่เรา ผันตัวเองนะครับ มาอยู่แล้วก็มาสัมผัส มีโอกาสได้ใกล้ชิดครอบครัวลูก ครอบครัวเป็นสิ่งที่รักของเราด้วยนะครับ ท้องนาทุ่งนานะครับ ที่เป็นบรรยากาศดีๆสำหรับท่านที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ มาเรียนรู้กับธรรมชาติ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะถูก ปลูกฝังครับเคยอยู่กับธรรมชาติกันหมดทุกคนนะครับ ทุกคนต้องผ่านการที่ได้มีโอกาสได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็ก ตรงนั้นแหละครับคือสิ่งที่เราขาดหายไปในยุคปัจจุบันนี้ ท้องนากว้างพื้นนาที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นจุดหนึ่งที่นำภาพบรรยากาศดีๆมา ให้แฟนๆได้ฟังได้ชมกันนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ แปลงข้าวที่ โอ้โหงามสูงมากๆครับเนี่ยข้าวงามมากครับปีนี้ นะครับ เป็นแหล่งอาหารสำหรับธรรมชาติ แหล่งอาหารสำหรับมนุษย์ สำหรับพืชโดยทั่วไปนะครับ สัตว์เล็กๆตัวเล็กๆครับที่มีโอกาสได้สัมผัส ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้ทำมาหากินของเขา นะครับ มันเป็นธรรมชาติบำบัดธรรมชาติจริงๆครับ ความสมดุลของธรรมชาตินะครับ แหล่งเรียนรู้หรือว่าหาประสบการณ์ จากธรรมชาติทุกท่านก็มีสิทธิ์นะครับที่จะ ได้มาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวท่านเอง นะครับ ก็เพียงท่านปลดปล่อยภารกิจปลดปล่อย แนวทางปฏิบัติชีวิตของท่าน ในแต่ละท่านที่สามารถที่จะปลดล็อกตรงนั้นนะครับ เพื่อเข้ามาอยู่กับธรรมชาติให้ได้ ตรงนั้นต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับท่านที่ยัง ยึดติดสังคมยึดติดความเป็นอยู่ นะ ยึดหลักกับการต่อสู้ชีวิต ที่ต้องใช้ชีวิตอย่างดิ้นรนที่สุดนะครับในเมืองครับ ซึ่งคงจะไม่มีโอกาสได้มา อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แน่นอนนะครับเพียงท่านเปลี่ยนคิดเปลี่ยนความคิดใหม่ปลดล็อกชีวิตนะครับ เพื่อที่จะหาโอกาสในห้วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตนะครับได้มาสัมผัสกับชีวิตที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับให้กำลังใจแล้วก็ ขอเป็นแรงใจอีกหนึ่งแรงใจนะครับ ที่ เป็นแรงใจสำคัญของครอบครัวของท่านด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับ กานต์ แสงทองมีเดียChannel ครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง เพื่อติดตามในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ